ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน ในเย็นของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่าน ได้ทรงเมตตา ประทานธรรมะ ชี้ทางแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของเรา ก็หมายถึงนักบวชทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธา บำเพ็ญเดินตามรอยของเรา ตั้งแต่ มีจิตศรัทธา รวมถึง นอบน้อมต่อธรรมคำสอน ตั้งแต่มีศีลห้า จนถึงศีล ของภิกษุสงฆ์และภิกษุณี ทุกคนที่มีจิตศรัทธาต่อองค์พระพุทธ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็แปลว่า ลูกทั้งหลายได้เป็นลูกของเราแล้ว วันนี้เรา จึงจะขอแสดงธรรมเพื่อเตือนสติ ให้แก่ ลูกของเราทุกคน ที่เข้ามาบำเพ็ญปฏิบัติเป็นนักบวชก็ดีผู้ที่มาถือศีลเป็นชั่วครั้งชั่วคราวก็ดี ทุกๆคน เพื่อให้ได้ฟังกันไว้ จะได้เตือนใจของแต่ละคน เพื่อไม่ได้ผิดพลาดหลงและตกไปสู่จุดที่ต่ำ ให้ลูกทั้งหลาย ตั้งใจฟัง และพิจารณาตนเองไปด้วยพร้อมๆกันนะจ๊ะ ในทุ่งนาแห่งหนึ่ง กว้างใหญ่ไพศาล มีควายตัวหนึ่ง ไถนาทุกวันทุกวัน จน มันนั้น รู้สึกเป็นทุกข์มาก แงนมองขึ้นฟ้า ก็เจอแต่อากาศที่ร้อน อบอ้าวแดดที่แผ่เผามัน เมื่อมันก้มหน้าลงไป ก็เจอแต่โคลนและเจอแต่ดิน ที่ เปื้อนเลอะตัวมันเต็มไปหมด ก้มหน้าลงไป ก็เจอแต่คันไถ ที่มันต้องลากตั้งแต่เช้ามืด จนมืด ของเย็น จนพระอาทิตย์นั้นตกดิน อาหารที่มันได้กินได้ทาน ก็คือหญ้า บางครั้งก็เป็นหญ้าอ่อน บางครั้งก็เป็นหญ้าแก่ ตาม เหตุตามปัจจัยที่ชาวนานั้นจะประทานแก่มัน และพามันไปกิน มันจึงเป็นทุกข์มากในสิ่งที่มันเป็น และมัน จึงนึกขึ้นมาในใจดังนี้ว่า โถโถ ฉันไปทำกรรมอะไรนักหนาไว้ ทำไมฉันจึงต้องเกิดมาเป็นควายเช่นนี้ เช้ามา ก็ต้องรีบมาไถนา ทำมาหากิน เหมือนกันกับมนุษย์เลย แต่แต่ละปี เมื่อเกี่ยวข้าวมา ฉันไม่เคยได้กินเลย ข้าวสักเม็ดหนึ่ง ฉันก็ไม่เคยรู้ว่า รสชาติของมันเป็นยังไง ขนาดเจ้าสุนัขที่บ้าน มันก็ยังได้กินข้าว กินกระดูก กินกับข้าวทุกวัน แต่ฉันนี้ ไม่รู้สินะ ว่าฉันทำกรรมอะไรมาบ้าง ทำไมฉันช่างเหนื่อยเหลือเกิน แหงนหน้าขึ้นไปก็มีแต่ความเร่าร้อน ก้มหน้าลงไปก็มีแต่งาน เมื่อเช้ายังไม่ทันสว่างเลย ฉันก็ต้องโดนปลุก แล้วก็ไล่มาที่นานี้เพื่อมาทำนา พอ ตกเย็นมา ฉันก็คิดว่าจะได้พักผ่อน ก็ต้องไถนาจนมืดค่ำ กว่าจะเดินกลับไปถึงบ้าน ก็เหนื่อย ร่างกายฉันก็เลอะ ปนเปื้อนอยู่ตลอดเวลา ทำไมนะ ชีวิตของฉัน ไม่เคยได้พบความสุขเลย และฉัน จะทำยังไงดี เพื่อให้ฉันนั้น ได้หลุดพ้นจากกรรมนี้ และเพราะกรรมอะไรกันแน่ ที่ทำให้ฉันต้องเกิดมาเป็นควายลำบากเช่นนี้ และข้าวปลาอาหาร ก็ไม่เคยได้กินได้ทานเลย เมื่อควายตัวนั้น ได้นึกขึ้นมาในจิตเช่นนั้นอยู่กลางทุ่งนา กลางแดดที่เจิดจ้า กลางความทุกข์ของมัน เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านได้ยินเช่นนั้น ท่าน จึงให้พระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ลงมา อยู่ใกล้ๆกับควายตัวนั้น และพระโพธิสัตว์องค์นั้น จึงลงมา และก็แปลงกายเป็นนกกา มาขี่อยู่บนหลังของมัน และก็คุยกับมันว่า เจ้าควาย เจ้าไม่รู้หรือ ว่าเจ้านั้น ไม่ได้เกิดมาเป็นควายแค่ชาติเดียว เจ้านั้น ได้เกิดมาเป็นควาย นับภพนับชาตินั้น หากเท่าที่เรานับได้ น่าจะราวๆ 60-70 ครั้งครั้งนี้แล้วนะ เราเอง ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าภพชาติที่ท่านเกิดมาเป็นควายนั้น มากเท่าไหร่แล้ว แต่ก็คงจะประมาณเท่าที่เราบอกนี่แหละ น่าจะราวๆสัก 60-70 ชาติ ท่านจงฟังเถิด เดี๋ยวเรานี้ จะบอกว่า ท่านไปทำกรรมอะไรมา เพราะเราได้บินไปพบกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ทูลถามถึงภพชาติของท่านมาแล้ว วันนี้เราจึงมาเพื่อเล่าให้ท่านฟังว่า ท่านนั้นไปทำกรรมอะไรมา ท่านจงหลับตาลง และอย่าลืม อย่ามัวแต่นึกถึงความทุกข์ที่มีอยู่เลย ทำจิตใจให้ว่างๆ ปล่อยวางกับความทุกข์ที่มีอยู่นั้นเถิด และจงหลับตาและลึกกรรมตามที่เราบอกนี้ ในอดีตชาติ เมื่อครั้งสมัยที่เธอนั้น เคยเกิดเป็นมนุษย์ เธอได้เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เธอนั้นเป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่ยอมสวดมนต์ ไม่ยอมภาวนาบรรเพ็ญเลย จิตของเธอนั้น ไม่เคยเป็นสุข วันวันหนึ่งมีแต่คิดว่าพรุ่งนี้ จะได้อะไรใส่บาตรมา เราจะได้ฉันอะไรดีนะ วันวันหนึ่งเมื่อเธอได้ออกบิณฑบาตไปแล้ว หลังจากที่กลับมา เธอก็ฉันข้าวปลาอาหารนั้น จนอิ่มแล้วก็นอนหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็นั่งฟุ้งซ่าน คิดถึงแต่เรื่องนู้น เรื่องนี้ ไม่เคยทำจิตของตนนั้นให้เป็นสมาธิ ไม่เคยนั่งบำเพ็ญ นั่งภาวนาอย่างสงบสุข แม้สักครั้งเลย และเธอนี้ แม้สวดมนต์อยู่ เธอก็ไม่เคยมีจิตที่นอบน้อมต่อบทสวดมนต์ นอกจากคิดว่า เมื่อไรจะจบสักที เธอนี้เป็นพระสงฆ์แต่ไม่เคยที่จะสร้างบุญสร้างบารมีไปชดเชยทดแทน ให้แก่ผู้ที่ใส่บาตรทำบุญกับเธอเลย เธอจงดูเถิด ชาวนานี้ตื่นเช้ามา ก็ต้องรีบไปทำนา ไถนา ปลูกข้าว และก็ยังต้องมานั่งหุงข้าว หุงหาข้าวปลาอาหาร เอาไว้ทำทาน ใส่บาตรแต่เช้าให้แก่เธอ แต่เธอนั้นกลับมองข้ามในความเหนื่อย ความทุกข์ยากของผู้อื่น โดยเอารัดเอาเปรียบ เบียดเบียนต่อผู้อื่น เบียดเบียนต่อชาวนา เธอไม่เห็นค่าของข้าวปลาอาหารของชาวนาเหล่านั้นเลย เธอก็เป็นแค่พระขี้เกียจองค์หนึ่ง ที่กินแล้วก็นอน ไม่ค่อยจะสวดมนต์ แม้สวดมนต์ก็ขี้เกียจ แม้นั่งสมาธิก็ขี้เกียจ ชีวิตของเธอ เธอก็ใช้ชีวิตโดยการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เพราะในธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้สอนเอาไว้แล้วว่า อย่าเบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง เธอได้กระทำการเบียดเบียนแก่ชาวนาที่ต้องตื่นแต่เช้ามา เพื่อหาข้าวหาปลามาใส่บาตรแก่เธอ เลี้ยงชีวิตของเธอให้ได้บำเพ็ญภาวนาแผ่บุญและได้พบความพ้นทุกข์ แต่เธอไม่ได้กระทำหน้าที่ของเธอเลย บัดนี้เธอจึงติดหนี้ของชาวนา และเธอเมื่อตายจากชาตินั้นมา เธอจึงต้องมาเกิดเป็นควายเช่นนี้แหละ เช้ามาก็ต้องมาไถนา ทำงานช่วยชาวนาเขา และเมื่อเก็บเกี่ยว เธอก็ไม่ได้กินข้าว ลองลิ้มรสดูว่ารสชาติของข้าวปลาอาหารนั้นอร่อยยังไง เธอทำนาเหนื่อยแค่ไหนเธอก็ต้องกินแต่หญ้า และบางครั้งหากชาวนาไม่ว่างเธอก็ต้องอดกินไป ได้กินบ้าง อดกินบ้าง แต่ก็ต้องทำงานเหนื่อย เมื่อครั้งเธอมีอายุขัยที่มากเธอทำงานไม่ค่อยไหวแล้วเธอก็จะต้องถูกฆ่า และนำมาเป็นอาหารของมนุษย์อีก เพราะเธอนั้นได้สร้างกรรมโดยการเอารัดเอาเปรียบ ชาวนาเบียดเบียนต่อผู้อื่นและเบียดเบียนตนเอง โดยการสร้างกรรมเช่นนี้แหละ เธอถึงต้องมาเกิดเป็นควายเช่นนี้ และต้องมาทำงานแต่เช้าจนมืดเพื่อชดใช้กรรมของเธอ เมื่อเธอรู้เช่นนี้แล้วเจ้าควายเอ๋ย จงทำจิตของตนนั้นให้สงบลงเถิด จงตั้งใจทำงานของตนชดใช้กรรม และในชาตินี้จึงจะเป็นชาติสุดท้ายของการเกิดเป็นควายสำหรับเธอ เธอจงกระทำตนให้ดีจากนี้ไป เพราะผลของการกระทำที่ดีนั้นจะส่งผลให้เธอนั้นได้เลื่อนภูมิไปเกิดเป็นมนุษย์ และเธอก็จะสามารถที่จะไต่เต้าสร้างบุญสร้างบารมีขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งและจะได้พบต่อองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเธอจะได้เข้าพบถึงความสุขอย่างแท้จริง ต่อจากนี้ไปเธอจงตั้งใจทำงานนะเจ้าควาย อย่ามัวแต่นึกถึงความทุกข์ของตนเลย เพราะเมื่อครั้งที่เรานั้นได้เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ผู้อื่นนั้นทุกข์ยิ่งกว่าเราอีก เธอจงกระทำความดีเถิด เมื่อองค์พระโพธิสัตว์ที่แปลงกายเป็นนกนั้น ได้สั่งสอนธรรมนี้แก่เจ้าควายตัวนั้นแล้ว และได้เปิดกรรมชี้ทางแสงสว่างแก่เจ้าควายแล้ว พระโพธิสัตว์ที่แปลงร่างเป็นนกนั้นก็ได้กลายเป็นลมไปเสียแล้วหายไปในพริบตา เจ้าควายจึงรู้ได้ว่า นั่นอาจเป็นการดลบันดาลจากโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งหรือจากเทพองค์ใดองค์หนึ่งที่มาบอกแก่เจ้าควาย เจ้าควายจึงตั้งใจ ที่จะไถนาทำงานทำหน้าที่ของตนโดยไม่บ่นไม่แสวงหาสิ่งใดมาให้ตนนั้นทุกข์เพิ่มอีก ตั้งแต่นั้นมาเมื่อเจ้าควายทำงานผ่านมาเพียงแค่3 เดือน ก็ล้มป่วยและก็ตายจบไปในชาตินั้น ก็ได้เกิดมาเป็นคนเหมือนกันกับพวกเรา และก็มีหน้าที่ และมีสิทธิ์ที่จะสร้างความดีสร้างบุญสร้างบารมีฟังธรรมกราบไหว้พระ เข้าบวชเหมือนกันกับเราทุกวันนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นเข้ามาบวชเป็นนักบวชแล้วนั้น ควรระลึกนึกถึงหน้าที่ของตนอยู่เสมอ ให้ตนนั้นควรกระทำหน้าที่ให้ดี เมื่อเรานั้น ได้รับทายทาน สิ่งที่ ได้ค้ำหนุนให้ชีวิตของเรานั้นได้ดำรงต่อไปเพื่อปฏิบัติธรรมนั้นแล้ว เราจงอย่าเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ต้องสร้างบุญเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งของทั้งหลายทายทานทั้งหลายนั้น หากลูกไม่บำเพ็ญไม่ภาวนา เท่ากับลูกนั้นได้เบียดเบียนผู้อื่นสร้างกรรมให้กับตนเอง และลูกนั้นก็จะต้องไปเกิดเป็นควายเหมือนเช่นควายตัวนั้น และต้องชดใช้กรรมไม่รู้จะจบสิ้น ฉะนั้น เราควรจะพิจารณาตนเองให้ดี ว่าเรานั้น วันนี้ออกไปบิณฑบาต มีบุญมากพอแล้วหรือยังที่จะไปแผ่ให้แก่ญาติบุญทั้งหลาย การให้พร ในเวลาที่รับทายทานนั้น ก็จะไม่มีผลอะไรเลยหากจิตของลูกนั้นเป็นทุกข์อยู่ไม่ได้บำเพ็ญไม่ได้ภาวนา เหมือนก๊อกน้ำที่เปิดจากแท้งแต่ไร้น้ำที่จะไหลออกมา เพราะเจ้านั้นไม่ได้รองรับน้ำไว้เลย เหมือนถังน้ำที่แห้งๆแม้จะเปิดก๊อกให้สุด มันก็ไม่ไหล ออกมาให้ได้ดื่มได้กิน ฉะนั้นแค่ บทสวดมนต์ให้พรของเรานั้นไม่พอหรอกลูก บทสวดมนต์นั้นเป็นเพียงแค่ก๊อกน้ำแต่จะมีน้ำหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญปฏิบัติของลูกด้วย ฉะนั้นจงกระทำตนให้ดี และแม้อุบาสกอุบาสิกา ญาติบุญญาติธรรมที่แวะเวียนเข้ามา อยู่ในร่มโพธิ์ร่มเงา ของวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นในที่ไหนๆ เมื่อเราได้ใช้ของที่มีคนทำบุญมา เราก็ต้องทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศล พลอยแผ่เมตตาแก่เขาเหล่านั้นด้วย จึงจะไม่เกิดเป็นกรรมให้แก่ตนต้องกลับมาชดใช้ ไม่ว่าเรานั้นจะมาอยู่3 วัน 7 วัน หรืออยู่เป็นเดือนเดือนตลอดชีวิต เราก็ควรกระทำเช่นนั้นด้วย เพื่อจะได้ไม่ติดหนี้กรรมแก่ใคร ควรจะภาวนาจิตของเรานั้นให้สมกับการที่เป็นนักบวช ให้สมกับการที่รับทายทานจากผู้อื่น จะได้ไม่ต้องกลับมาชดใช้กรรมเช่นควายตัวนั้น จงกระทำตน ให้ดีเถิดแม้เรานั้นไม่ใช่ผู้เดินไปบิณฑบาต เรานั้นไม่ใช่ผู้ไปรับทายทานเอง แต่ทายทานทั้งหลายนั้นก็ได้หล่อเลี้ยงชุบชีวิตของเราให้ได้บรรเพ็ญไปในแต่ละวันแสวงหาความพ้นทุกข์ให้แก่เราในแต่ละวัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ภิกษุณี จะเป็นสามเณรน้อยอุบาสกอุบาสิกาจะเป็นใครก็ดี ให้จงทำจิตของตนนั้นให้มีน้ำอยู่เสมอ น้ำนี้คือบุญที่ก่อเกิดมาจากการภาวนาอย่าปล่อยให้แท้งของตนต้องแห้งและเปิดก๊อกเปล่านะลูกจ๋า ต่อจากนี้ไปให้กระทำตนเช่นนี้เถิดแล้วนรกนั้นจะอยู่ห่างจากลูกแล้วการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นจะไม่มีกับลูกและลูกนั้น ก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงจะได้ไม่เป็นผู้หลงในผ้าไตรจีวรว่าฉันเป็นนักบวชแล้วฉันจะนอนก็ได้ กินก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ จะได้ไม่หลงอยู่ในความดีของความเป็นพระภิกษุสงฆ์ จะได้ไม่หลงอยู่ในความดีของการเป็นพระภิกษุนี้ จะได้ไม่หลงในการเป็นชีเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นนักบวช ความดีนั้นก็จะทำให้เราลุ่มหลงได้เช่นเดียวกัน อย่าหลงอยู่กับมัน อย่ายึดติดมันว่ามันเป็นเราเป็นของของเรา การกระทำเท่านั้นจึงจะเป็นเราเป็นของของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำความดีหรือจะเป็นการกระทำความชั่ว นั่นก็คือของเรา เราย่อมได้รับผลของมันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว จงกระทำตนเช่นนี้ตลอดไปเถิด แล้วลูกนั้นจึงจะได้พบกับแสงสว่างที่แท้จริง สาธุ